สวัสดีค่ะ ตอนนี้ P'TEM อยู่ที่งานลอยกระทงนะคะอำเภอธาตุพนมพี่น้องจ๋าวันนี้ P'TEM จะพาไปดูอ่ากระทงเนาะกระทงใหญ่ๆเนาะว่ามันสิงามส่ำใดแต่ว่านางนพมาศบ่ทันเพิ่นเลยเด้อเพิ่นขึ้นเวทีแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว P'TEM จะพาไปดูกระทงนะคะ
บรรยากาศงานมื้อนี้นะคะ คนก็หลายพอสมควรนะคะ วันนี้ P'TEM มาก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะคะสามทุ่มกว่าๆจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าคนก็ยังหลายคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋านางนพมาศเพิ่นก็ลงจากกระทงไปขึ้นเวทีแล้วนะคะ กระทงนี้เป็นกระทงของมจรนะคะ วิทยาลัยสงฆ์นครพนมเข้าร่วมเพื่อชิงรางวัลนะคะ กระทงที่เขาขายในงานในงานก็งามเลยพี่น้องจ๋านี่เนาะ จุดนี้เป็นจุดให้ลงลอยกระทงนะคะ พี่น้องจ๋าสวนศรีโคตบูรณ์นะคะสวนสาธารณะศรีโคตบูรณ์ข้างในจะเป็นอาเวทีประกวด P'TEM บ่ได้ย่างเข้าไปด้วยพี่น้องจ๋าไม่ได้พาเข้าไปดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะสภาพลงลอยกระทงร่วมกันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของโรงเรียนธาตุพนมเข้าร่วมนะคะ ก็จะเป็นแบบใช้ใบตองในการทำเนาะเพื่อสิแล้วได้นี่เฮ็ดกระทงใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นของโรงเรียนอนุบาลเชษฐานงนุชอันนี้ใส่เป็นกาบบักพร้าวพี่น้องจ๋านี่เพิ่นใช้เป็นกาบมะพร้าวใยมะพร้าวทำนะคะ พี่น้องจ๋าองค์ประกอบก็หลักๆ มีองค์พระธาตุพนมนะคะ โรงเรียนอนุบาลธาตุพนม โรงเรียนธาตุพนมดรุณพัฒน์นะคะ น่าจะร่วมกันนะคะ เข้าร่วมเพื่อชิงรางวัลนะคะ พี่น้องจ๋าก็สวยงามบ่แพ้กันนะคะ ของแต่ละซุ้มเนาะของแต่ละหน่วยงานที่เข้าร่วมนะคะ อันนี้ก็เป็นของตำบลธาตุพนมนะคะ พี่น้องจ๋า
อาจจะลองให้ปลาในหนองนี่ในบึงนี่ออกลุกมาเต้น
เมื่อนี้ P'TEM ก็มาคนเดียวคือเก่าแล้วพี่น้องจ๋า P'TEM บ่ได้มาลอยกระทงนะคะ P'TEM ลอยอยู่บ้านแล้วนะคะถึงถึงได้ออกมาเนาะพี่น้องจ๋า P'TEM บ่อยากมาลอยอ่า อันร่วมกันกับที่เขาลงลอยโฮมกันนะคะ มัน มันทำลายสิ่งแวดล้อม P'TEM คิดว่าเนาะลอยในโอ่งแล้วมาแล้วนะคะมื้ออื่นเช้าจั่งสิซาวขึ้นแล้วส่ำนั้นเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานเขาก็มาขายกระทงนะคะ กระทงที่เขามาเฮ็ดขายก็หลายนะคะ แต่เท่าที่ P'TEM สังเกตก็บ่ได้ขายดีปานใดส่วนมากน่าจะเฮ็ดมาเองเนาะน่าจะทำกันมาเองเนาะพี่น้องจ๋าบรรยากาศงานมีรำวอกรำวงนะคะ พี่น้องจ๋าสามารถร่วมจอยร่วมสนุกสนานได้นะคะ อันนี้เป็นของอ่า วิทยาลัยธาตุพนมนะคะ อันนี้ก็งามนะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็สวยนะคะ พี่น้องจ๋างามนะมันมันเฮ็ดยากนะคะ มันใส่ใบตอง P'TEM ว่ามันทำยากนะคะ นี่กระทงที่เขาขายก็งามนะพี่น้องจ๋าสามสิบบาทดอกไม้เยอะๆ P'TEM ว่าคุ้มนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าดอกไม้หลายนี่ถือว่าคุ้มนะคะ ดอกไม้แพงเนาะพี่น้องจ๋า สวยงามนะคะ แต่ละอันเนาะแต่ว่าคนก็บ่ค่อยซื้อแล้วนะตอนนี้เขาลอยกันหมดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นของอ่าตำบลธาตุพนมเหนือนะคะ ชุมชนหมู่ที่หกนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนมากแล้วนะคะ องค์ประกอบกระทงที่หลักๆเลยเท่าที่พี่เต็มเห็นนั่นก็คือองค์พระธาตุพนมนะคะ อันนี้ของหมู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็งามนะคะ พี่น้องจ๋ามีองค์พญานาคเป็นองค์ประกอบนะคะ อันนี้เป็นของชุมชนบ้านหัวบึงทุ่งนะคะ พี่น้องจ๋าหมู่สามเนาะพี่น้องจ๋าร่วมกับโรงเรียนหัวบึงทุ่งนะคะ อันนี้สีสันหลากหลายเลยนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้อ่าเป็นของอ่าวิทยาลัยเทคโนโลยีธาตุพนมนะคะถ้าให้พี่เต็มเบิ่งมันบ่คือกระทงพี่น้องจ๋ามันสวยงามอลังการจริง แต่ว่ามันดูไม่ไม่เหมือนกระทงเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นชุมชนบ้านธาตุพนมสามัคคีนะคะ พี่น้องจ๋าหมู่สองนะคะ องค์ประกอบกับพญานาคนะคะ อันนี้องค์ประกอบเป็นพญานาคหลายนะคะ แล้วก็มีองค์พระธาตุพนมสูงสุดเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นชุมชนหมู่สี่นะคะก็สวยงามบ่แพ้กันละพี่น้องจ๋าแต่ละอ่าหมู่บ้านแต่ละหน่วยงานเนาะที่เข้าร่วมนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเป็นของหมู่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ของหมู่เจ็ดนะคะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ต่อด้วยบ้านหนองหอยท่านะคะ เป็นพญาศรีสัตนคราช แล้วก็มีองค์พระธาตุพนมนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็เป็นกลีบดอกบัวแบบประยุกต์เนาะพี่น้องจ๋ากลีบกระทงเพิ่นหานะพี่น้องจ๋าพี่เต็มว่างามเลยพี่น้องจ๋าอันนี้สวยแบบสร้างสรรค์เนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พี่เต็มกับพาเบิ่งแต่กระทงนี่ล่ะนางนพมาศก็บ่ได้พาเขาไปเบิ่งเนาะมันจะดึกนะคะ พี่น้องจ๋านี่ก็ดึกแฮงแล้วนะเพิ่นยังประกวดบ่แล้วอยู่เพื่อเพิ่นทำการแสดงอีหยังเนาะพี่น้องจ๋าก็น่าจะดึกพอสมควรนะคะเผื่อเขาจะทำการประกวดเสร็จเนาะ
พี่น้องจ๋า พี่เต็มมาจอดรถตรงหน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้พี่เต็มย่างมา ไกลแฮง กำลังจะถึงรถแล้วนะคะ กำลังจะถึงรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ รถกับสีส้นฉันเลยเนี่ย ว้าว นี่พี่น้องจ๋า พี่เต็มจอดรถตรงหน้า วัดพระธาตุพนมนะคะนี่ตอนนี้พี่เต็มก็ยังมาฮอดรถแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับอ่าคลิปนี้เนาะพี่น้องจ๋าพี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้พี่เต็มเป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยกันแล้วกันนะคะ เพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆไปเนาะเป็นกำลังใจให้พี่เต็มอ่าพาไปที่นั่นที่นี่เนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอฝากไว้เพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะสำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย